สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กะยายติ๋วก็ได้อบขนมคือเก่าพี่น้อง อาหารเช้าเนาะ ผู้ใดอยากนะเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าชีวิตแม่บ้านพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็นี่แหละคืออาหารเช้า เฮาก็ต้องได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วก็สิจับออกมาทีละก้อน อบแล้วแล้ว เฮาก็เฮ็ดไว้ถ่าลูกถ่าผัว บ่แม่นว่าสิมานั่งอยู่นอนกินเด้พี่น้อง นี่ล่ะชีวิตของแม่บ้าน แม่บ้านเยอรมันพี่น้อง คันแม่นอยู่เมืองไทยเฮาก็แม่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้ว เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่ เฮาก็ต้องเตรียมอาหารเช้าพี่น้อง นี่ก็คือแล้วแล้ว ยายติ๋วก็สิเฮ็ดตั้งไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันแฟนลาวตื่นขึ้นมา แฟนลาวก็สิมากินพี่น้อง ยายติ๋วก็สิกินก่อนตลอด มะเขือเทศลาวก็ได้ล้างไว้พี่น้อง นี่แหละก็คืออาหารเช้า ผู้ใดอยากใส่หยังก็ใส่ คันสิอยากใส่ไส้กรอก ใส่ฮอทดอก ใส่หยังก็เอาออกจากตู้เย็น ตอนนี้ก็คือยายติ๋วน่ะเอาออกมา เพราะว่า ที่ลาวจะกินก็คือมีเนย แล้วก็มีอัน เคสแหมพี่น้อง เคส เคสสดพี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นนั่น เฟซติพี่น้อง แต่ว่าเอาตามที่ยายติ๋วถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเบิ่งก็สิเข้าใจยายติ๋วดอก นี่ล่ะยายติ๋วก็สิกินอาหารเช้า บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาแล้วบ่เฮ็ดหยังเด้พี่น้อง ตื่นขึ้นมานี่เฮาก็ต้องเตรียมอาหารเช้า ต้มน้ำ ยายติ๋วก็ต้มน้ำไว้ใส่อันกระติกไว้ค่ะ ลูกชายลาวอยากกินชากินหยัง เขาก็สิมาเฮ็ดเองพี่น้อง บางยายติ๋วก็สิต้มน้ำไว้ เพราะว่ายายติ๋วบ่ได้ซื้อกระติกน้ำร้อนแบบเสียบไฟฟ้าคืออยู่เมืองไทย ลาวต้มแล้วลาวก็เทใส่กระติกน้ำไว้ กระติกน้ำร้อนน่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากก็เข้ามากินเฮ็ดกินเอง เพราะว่ามันตื่นบ่พร้อมกันดอกพี่น้อง เพราะว่าลูกชายก็บ่ทันได้ไปโรงเรียน อาทิตย์หน้าก็สิไปโรงเรียน โรงเรียนเริ่มเปิด เดี๋ยวนี้ก็ร้านค้าก็เริ่มทยอยเปิดตามวันจันทร์หว่างหั้นนี่พี่น้อง นี่ล่ะ ขนมนี่ยายติ๋วก็บ่ได้เฮ็ดเองเด้ ซื้อมา ซื้อมาแล้วเฮาก็เอามาเอาเข้ามาอบ มาเปิดไฟ เปิดเตาอบ อบพี่น้อง คันเฮาสิไปซื้ออยู่ร้านนั้นขนมปังแต่เช้านี่ พี่น้อง ช่วงนี้นะต้องเรียงแถวกันยาวยืด ยายติ๋วก็คือลาวมา แฟนลาวซื้อมาแล้วก็ให้อบเอา นี่ล่ะอาหารเช้าพี่น้อง คันแม่นอยู่เมืองไทยก็แม่นนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าว หุงข้าว ใส่บาตร แล้วก็ยังค่อยได้กินหากับข้าวกับน้ำ อยู่ไสก็คือกันพี่น้อง นี่ล่ะยายติ๋วก็ได้ เฮ็ดอาหารเช้า แต่ว่ามีอันฮอทดอก มีอันนั้นอยู่เด้พี่น้อง มีแฮม มีหยังอยู่ในตู้เย็น แต่ว่ายายติ๋วบ่เอาออกมา คือลาวบ่กินแล้วลาวก็บ่เอาออกมา ลาวสิทาเนยแล้วลาวก็สิกินกับมะเขือเทศ ผักก็มี ลาวก็บ่เอา ลาวมักมะเขือเทศพี่น้อง นี่ๆ เอามาเบิ่งนำกัน ยายติ๋วสิเฮ็ด หลังจากยายติ๋วปาดขนมปังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็สิเอาเนยทาพี่น้อง ขนมปังมันฮ้อน พอแต่ถืกเนยก็เป็นอันนี้พี่น้อง นี่กะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ ยายติ๋วสิใส่อัน เคสแหมพี่น้อง เคสสดแหมพี่น้อง ยายติ๋วมักอันนี้ล่ะพี่น้อง คืออาหารบ้านเขาน่ะพี่น้อง มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็คือบ้านเฮานี่ล่ะ สิป่นปลา คือว่าสิเฮ็ดหยังจั่งซี้ มันก็มีเฮ็ด เฮาก็ไปซื้อมา มาใส่ มาเฮ็ด มากินเอาโลดพี่น้อง นี่ยายติ๋วมัก อันชีสน่ะเป็นแผ่นก็มีพี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วเอาอันของสด บ่ได้ยากเลยพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง นี่ละอาหารยายติ๋วมื้อนี้ เช้านี้ ผู้ใดอยากนะ เข้ามากินนำลาวเด้อพี่น้อง ลาวบ่ใส่หมู ลาวบ่ใส่ฮอทดอก ลาวบ่ใส่แฮม บ่ใส่หยังเด้อพี่น้อง ลาวสิกินแบบจั่งซี้ บางครั้งลาวมีแบบผักสลัดลาวก็เอาใส่ แต่ว่ามื้อนี้ลาวบ่ใส่ เพราะว่าลาวสิกินมะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศนี่คือยายติ๋วขาดบ่ได้ สิว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ยายติ๋วก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง นี่แหละก็คืออาหารเช้ายายติ๋วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง อาหารเช้ายายติ๋ว ผู้ใดอยากนะเข้ามากินนำลาวเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คืออาหารเช้า แซ่บๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นบ้านเฮาก็แม่นว่า นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดอาหารเช้า อาหารหยังเฮาก็กินธรรมดา แต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่ง อยู่เยอรมันนี่พี่น้อง เขาก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขนมปังก้อนหนึ่งเขาก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง ขนมปังก้อนหนึ่งนี่อยู่ฮอดเที่ยง ฮอดเที่ยงมานี่ก็คืออาหารหนักก็สิเป็นซุปเป็นหยังพี่น้อง ยามมื้อแลงก็กินสลัดกินหยังจั่งซี้พี่น้องก็บ่ได้ยากก็อาหารบ้านไผบ้านมันเนาะ แต่ว่าเว้าเรื่องยายติ๋วน่ะก็สู้ปลาแดกบ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ต้องกินเฮามาอยู่บ้านเขาเจ้าเฮาก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีค่ะ